จนกระทั่งได้ถูก ครูบาอาจารย์ท่านดุด่าว่ากล่าว ถูกลากออกมาจากสมาธิ ให้ค้นทางด้านปัญญาจึงได้ใช้ นี้พอเริ่มใช้ปัญญาก็เพราะว่าจิตนี้มีความสงบตัวอยู่แล้วมันก็ง่าย พอกำหนดออกไปแง่ใดมันเข้าใจเป็นลำดับลำดับ การเข้าใจทางด้านปัญญานี้ผิด กับสมาธิอยู่มาก เข้าใจในอารมณ์อันใดเข้าใจในเรื่องอันใดนี้ มันถอดมันถอนไปพร้อมๆกันปล่อยวางไปเรื่อยๆก็ทราบว่าอ๋อ การปลดเปลื้องกิเลสนี้ต้องปลดเปลื้องด้วยปัญญาเท่านั้นเนี่ยมันก็เป็นความเห็นแง่เดียวอีกเหมือนกัน จึงทำให้เกิดความเพลิดเพลิน โดยลำดับลำดา การพิจารณาไม่ลดละ อะไรเราพิจารณาอะไรเพื่อไม่ลดละ พิจารณาก็พิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่โดยเป็นสัจธรรมอันเดียวกัน